จะบอกเลยนะคะว่าทุกคนแค่เรามีสติอยู่กับปัจจุบันนะคะ คนส่วนใหญ่เวลาใช้ชีวิตค่ะ เรานะคะไม่ค่อยหายใจแล้วก็ลืมลมหายใจไปนะคะ แล้วก็คิดถึงอดีตมากเกินไป จนทำให้ทำงานในปัจจุบันได้ไม่ดี แล้วก็คิดถึงอนาคตกังวลว่าคนนั้นคนนี้จะคิดอะไรกับเรา หรือคิดอะไรเกี่ยวกับอนาคตมากเกินไป จนทำให้ปัจจุบันไม่ดีอีกค่ะ ทุกคนคะมินใช้สูตรนี้เขาเรียกว่าหายใจเรียกทรัพย์ค่ะ เวลาที่มินขาดสติ หรือเกิดความกลัวหรือเกิดความกังวลนะคะ มินจะสูดหายใจเข้าลึกๆนะคะ นับ 4 แล้วก็หายใจออกนะคะ มันก็ทำให้มินอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็มีความสุขกับปัจจุบันได้ค่ะ ทุกคนเชื่อไหมคะ แค่เราทำปัจจุบันตอนนี้ให้ดีที่สุด ทุกๆอย่างในชีวิตมันจะโฟลว์ดีมากๆเลยค่ะ มันมีเพียงเหตุการณ์แค่เพียงชั่วคราวเองนะคะ เวลาเราเจ็บเราเศร้าเราทุกข์มันผ่านไปแล้วมันก็กลายเป็นอดีตไปแล้วค่ะ มันเพียงผ่านไปแล้วจบไปแล้ว เราจะให้มันเป็นความเป็นจริงไม่ได้เลยค่ะ มันผ่านไปแล้วก็ผ่านไปแล้วผ่านไปเลย เพราะฉะนั้นหายใจเรียกทรัพย์ได้จริงๆค่ะ อยู่กับปัจจุบันนะคะ